กฎฟิสิกส์ม.4 ที่ต้องรู้ให้แม่นใช้ให้เป็นก่อนสอบกันค่ะ พี่ต้องบอกก่อนงี้นะคะว่าที่พี่จะพูดเนี่ยไม่ใช่กฎทั้งหมดในฟิสิกส์ม.4 เนาะแต่ว่าจะเป็นแค่กฎที่ควรรู้ในม.4 นั่นเองค่ะ กฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 1 ของนิวตันนะคะ หรือเรียกว่ากฎของความเฉื่อย ถ้าเกิดไม่มีแรงภายนอกเข้ามากระทำกับวัตถุเลยเนี่ยวัตถุก็จะคงสภาพเดิม แต่ถ้าวัตถุนะคะมีการเคลื่อนที่อยู่ วัตถุก็จะคงสภาพการเคลื่อนที่นั้นในทิศทางเดิม แล้วก็ด้วยความเร็วคงตัวสำหรับกฎข้อที่ 1 ของนิวตันนะคะ ไม่ได้กล่าวถึงการเคลื่อนที่ของวัตถุที่แรงลัพธ์เข้ามากระทำเนี่ยเป็นศูนย์หรือที่เราเข้าใจกันว่าซิกมา F เท่ากับ0นั่นเอง แต่จะกล่าวถึงแค่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำกับวัตถุ ต่อมานะคะจะเป็นกฎข้อที่ 2 ของนิวตันค่ะ ถ้าเกิดแรงลัพธ์ภายนอกเข้ามากระทำกับวัตถุ วัตถุเกิดการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ หรือจะเรียกว่ามีความเร่งนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเขียนเป็นสมการนะคะ ก็จะได้แบบข้างล่างนี้เลย จากสมการนะคะก็จะเห็นว่าขนาดของความเร่งจะเพิ่มขึ้นตามขนาดของแรงลัพธ์ แต่ถ้าเกิดแรงลัพธ์นะคะ มีค่าเป็นศูนย์วัตถุก็จะหยุดนิ่งค่ะ หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนั่นเอง สุดท้ายนะคะจะเป็นกฎข้อที่ 3 ของนิวตันค่ะ แรงกระทำระหว่างคู่วัตถุใด ๆนะคะ จะมีขนาดเท่ากันมีทิศทางตรงกันข้าม จะเรียกว่าแรงคู่กิริยา ปฏิกิริยา หรือที่เราพูดติดปากกันนะคะว่า action เท่ากับ reaction นั่นเอง และนี่นะคะก็คือกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันทั้งหมด 3 ข้อที่น้องๆม.4 นะคะ จะต้องรู้แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในข้อสอบค่ะ